สวัสดีครับจากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีวันนี้ พามาดูเป็นริปเปอร์ฟางปุ๋ยใส่รุ่น L นะครับรถเล็ก สำหรับรถเล็กครับรถสลักเล็กตัวนี้ ตัวนี้เป็นริปเปอร์ฟางปุ๋ยเข้าร่องอ้อยครับ มีถังปุ๋ยหนึ่งถังครับสภาพประมาณนี้ครับพร้อมใช้งานครับใช้งานได้ปกติครับตัวนี้ สำหรับใส่รุ่น L นะครับ รถไม่เกิน50แรง ตัวนี้ เปิดราคาอยู่ที่ วันนี้เอาราคาพิเศษเลยแล้วกันเนาะ 19,500 บาทครับ ราคาพิเศษ 19,500 บาทครับ ตัวนี้เป็นริปเปอร์ฟางปุ๋ยใส่รุ่น L 4ขานะครับ 4ขานี่ครับ ประมาณนี้ข่าวแดดแรงครับ มองไม่ค่อยเห็นมืดสักหน่อย ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ ตัวนี้เป็นริปเปอร์ฟางปุ๋ยครับ ตัวนี้ 19,500 บาทครับ โอเคครับเดี๋ยวพามาดูอีกตัวหนึ่ง ส่วนตัวนี้เป็นริปเปอร์ เหมือนกันครับริปเปอร์เขาละอ้อยแต่ตัวนี้ไม่มีถังปุ๋ยนะครับ ตัวนี้มีถังปุ๋ยสี่ขาเหมือนกันครับ ใส่รุ่น L เหมือนกันไม่เกิน 50 แรง ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ ตัวนี้เปิดราคาที่ 20,000 บาท ครับ สภาพก็ประมาณนี้ครับ ราคาก็ต่อรองได้คุยกันได้ครับ ราคาต่อรองได้คุยได้ สำหรับคนที่สนใจก็แวะเข้ามาดูสินค้าได้ครับ ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ